จากทานอาหารร่องเรือชมวิวทิวทัศน์ริมน้ำปิงแล้วพาไปเที่ยวไลน์แดนซ์กันบ้างค่ะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมีการจัดกิจกรรมไลน์แดนซ์ในงานฤดูหนาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี
อืม ค่ะ
2568 ที่เวทีกลางงานฤดูหนาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกิจกรรมไลน์แดนซ์งานฤดูหนาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนและทีมเต้นไลน์แดนซ์จากชุมชนต่างๆร่วมกิจกรรมโดยกิจกรรมดังกล่าวจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนและชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนและชุมชนใกล้เคียงจัดกิจกรรมไลน์แดนซ์ในงานฤดูหนาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อสร้างสีสันและความสุขในงานฤดูหนาวตลอดจนเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพที่ดี
ทั้งนี้ค่ะกิจกรรม Line Dance ปัจจุบันค่ะกำลังได้รับความนิยม จุดเด่นของ Line Dance ค่ะเป็นการผสมผสานการเต้นลีลาศกับการเต้นแอโรบิก แต่ปรับให้สามารถเต้นได้ง่ายและสนุกมากขึ้น ซึ่งสามารถประยุกต์ให้เข้ากับการเต้นรำวงทำให้เกิดความสนุกสนานได้รวมกลุ่มเข้าสังคมและได้สุขภาพที่ดีอีกด้วยค่ะโอ้โห
ดิฉันกำลังจะบอกว่าเรื่องไลน์แดนซ์นี่ก็คือคุณวรลักษณ์ต้องชอบแน่ๆเลย
ดิฉันชอบทุก dance เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Dance Cover Dance Street Dance ดิฉันชอบ